กูบอกให้อย่าตบแรงไอ้สัตว์ เหมือนที่นัดกันไว้ วันนี้เราก็มาอยู่กับไฟเลี้ยว6 ชิป2จังหวะนะครับอันนี้ก็สั่งมาจากแอป Shopee นะครับ อันนี้คือสั่งมาจากประเทศจีนตอนแรกก็เขาก็บอกว่าจะรอ1 เดือนแต่มันมาก่อนกำหนด คือตัวนี้กับพิมพ์ในตัวนะใครที่ใช้แบบรีเลย์เดิมเปลี่ยนมาตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งนั้นนะครับเปลี่ยนใส่ได้เลยโอเค ตอนนี้เพื่อนผมก็กำลังถอดอยู่นะครับเนี่ย
ไม่ดู
มันไม่ดูดมันไม่มีแม่เหล็กไง ของผมตอนนี้ก็ใส่รีเลย์แต่งอยู่นะครับ นี่มาถ่ายข้างหลังน้อง นี่นะครับผมก็ใส่เป็นรีเลย์แต่งอยู่นะครับมันก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะถอดเอารีเลย์แต่งไปใส่รีเลย์เดิมแล้วก็ ใส่ไฟเลี้ยวชุดนี้มาดูกันว่ามันจะสว่างกว่าของเดิมขนาดไหนโอเคไปดูกันเลย นี่นะครับ นี่ก็เป็นสภาพของการถอดข้างหลังมันออกมานะครับถอดได้ไหมเพื่อน ถอดออกมาให้หมดเลยถอดตรงนี้เลยเนี่ย
มึงทอดดิ
ถอดมาใส่เลย นี่ ถอดไปแล้วสิ้นเรื่องนะครับ โอเคน้องมาถ่ายฝั่งนี้ อันนี้ก็หัวก็เอาน็อตออกหมดแล้วนะครับ หามือ ไหนบอกเอาน็อตออกหมดแล้วเฮียดูดิ1 2
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
สมองรั่วแล้วนะเพื่อน
เกี่ยวเลยกูแล้ว
นี่นะว่าเป็นของข้างหลัง ลองใส่ดูดิ ถอดเลย
แต่วิ่งรีบ
ไอ้น้องถอดดิถอดไอ้สองตัวนี้อันเนี้ยถอดดีๆนะ นี่ครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนของการใส่ลงไป โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเทสกับรีเลย์เดิมด้วยนะ
เขาใหม่เขาใหม่
กูเพิ่งจับหำแล้วก็ไปจับมัน หอมไหมวะ
เรื่องของมึง
<laughs> อันนี้ผมก็จะมาเทสแบบใส่รีเลย์เดิมเข้าไปนะครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะ โอเคเขาบอกว่าใช้ได้นะแต่ผมจะลองใส่รีเลย์เดิมเข้าไปแล้วกัน
อันนี้
โอเคครับเดี๋ยวผมจะถอดรีเลย์แต่งออกมานะอันนี้คือผมปรับความเร็วไว้ นี่มีใส่ถุงไว้ด้วยนะครับ ถุงนี้ต้องใส่นะใส่ต้องป้องกันไม่ป้องกันนี่ อันตรายแต่คนละเรื่องละ อันนี้เอาละครับเดี๋ยวเราจะทำการใส่รีเลย์เดิมเนี่ยเข้าไปแทนรีเลย์แต่งมาดูกันว่ามันเนี่ยจะใช้ได้หรือเปล่านะ โหถอดยากเหลือเกิน ไม่ได้สอนมานานแล้วนะมันน่าจะฟิตน่าดูเลย ดูดิขึ้นสนิมแล้วนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยสนิมขึ้นแล้วนะตัวเนี้ยน่าจะ ใกล้ไปเฝ้าบรรพบุรุษเลยนะครับเดี๋ยวเราจะใส่รีเลย์เดิมเข้าไป สนิมขึ้นนะเนี่ย เอาล่ะได้เวลาฮีโร่ครั้งแรกในประวัติศาสตร์กับการใส่ไฟเลี้ยวที่ไม่ใช้รีเลย์แต่ง เซโด2จังหวะอย่างเจ๋งดูดิ เชี่ยได้อยู่ ใช่แล้ว เอาละครับเดี๋ยวเราจะใส่ข้างหน้าแล้วก็ปิดจ็อบมันเลยเนี่ย ถอดออกนะครับ เวอร์
เรียกใคร
โอเคครับตอนนี้ใส่เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว
สีฟ้าเนี่ยปวดที่เลยมาร้าย
เดี๋ยวผมจะเอาไปเปรียบเทียบกับรถของพ่อผมซึ่งใช้ไฟเลี้ยวเดิมนะไฟเลี้ยวเดิมกับไฟเลี้ยวแต่งจะต่างกันสักขนาดไหนเปลี่ยนงบไม่เกิน100แค่60 บาท
แล้วเราขี่หลังมาอะไรบ้าง
โอเคไปดูกันจะตึงกันสักขนาดไหนรอดูตอนประกอบเสร็จไป โอเคเอาละครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้เห็นกันเลยว่าระหว่างไฟเลี้ยวเดิมกับไฟเลี้ยวแต่ง2จังหวะเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับโอเค แล้วมาที่ไฟเลี้ยวแต่งนะครับนี่ อันนี้งบประมาณ60 บาทนะครับไม่เยอะเกินไปนะ ราคาก็ถือว่าประมาณปานกลาง นี่เปิด2ข้างนะครับถอยไปห่างๆหน่อยเพื่อน กดทีนะครับ มานี้นะครับใครชอบก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ละกันเดี๋ยวมาดูนี่ ผมให้ดูอะไรนี่คือตรงไฟเลี้ยวตรงหน้าปัดเนี่ยคือแบบมันจะไม่กระพริบนะเนี่ยมันจะค้างแบบนี้เลยเนี่ย นี่ก็เป็นส่วนของไฟเลี้ยว2จังหวะด้วยพี่น้อง โอเคแล้วก็ผมจะมาให้ดูกับไฟเลี้ยวเดิม อันนี้ก็เป็นของรถของพ่อนะครับ นี่นะครับ เปรียบเทียบน่าจะ แทบไม่สว่างเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเทียบกับ นี่กัน ให้ท่านผู้ชมตัดสินใจดูกันเอาเองนะครับว่าความสว่างแตกต่างกันสักขนาดไหนนี่ อันนี้แทบไม่เห็นเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะลดค่าแสงให้ดู นี่นะครับ นี่ของเดิมก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย เดิมส่วนนี้ของแต่ง เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปสายไฟเลี้ยวแบบตึงๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดใจให้กับพวกผมด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือกดติดตามให้ถึง500นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ถึงหรอกสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องผมนะที่จะไปทำคลิปกวนๆส้นตีนแบบนี้แล้วก็ไปล่อตีนแบบนี้ไม่รู้ว่าจะโดนครั้งไหนสำหรับคลิปนี้
ลาก่อนครับแค่นั้นแหละไอ้สัตว์ ว้า
นะ